สวัสดีโดยประสัตยภาพ ก็เมื่อกี้ก็ไปซื้อน้ำมาก็ เกือบตาย เกือบโดนรถชนนะครับ ก็ดีนะที่ปลอดภัย ก็สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตี๋ซาช่าวันนี้มาสวนครับมาทำคลิป เดี๋ยวพาดู ก็มันก็ไม่ได้ดูว่าจะดูเชิงอะไรก็ว่าก็ สวนนี้ก็มีแต่ขี้เหล็กนะครับ แล้วก็ยางพารา แล้วก็ต้นกล้วยต้นดอกไม้มีเต็มหมดครับ ก็ไม่รู้ว่าจะถ่ายคลิปอะไรนะครับ แล้วคุณว่าจะมาถ่ายที่อะไรล่ะ ก็วันนี้นะครับ เดี๋ยวพา ดูน้ำดีกว่านะครับ ดูสปริงเกิลมันรดน้ำดีกว่านะครับ นี่ก็เปิดน้ำไว้ครับ เปิดรถไว้ นี่อันนี้ โอ้ ผมไม่ได้มาหลายวันแล้วครับ เกิดเป็นดอกแล้ว ครับต้นสวยมากมาเมื่อก่อนนี่คือมันยังไม่เป็นผลนะคือดูดิเริ่มเป็นผลนะ พร้อมส่งครับ พร้อมส่ง นี่ ตอนที่ผมมาวันนั้นนะมันยังไม่เป็นแบบนี้คือเห็นไหมมันเริ่มออกแล้วคือติดตาเรียบร้อยครับ ลักษณะในการติดตาเสร็จแล้วครับ เรียบร้อย นี่ ดูเป็นแถวเลย รู้สึกว่าผมไม่รู้ว่าจะทำอะไรนะครับ มันรู้สึกแบบ หงุดหงิดแบบ คือ อากาศมันร้อนด้วย แล้วก็ไม่รู้ว่าจะถ่ายอะไรนะ ผมว่าผมจะเดินไปหลังสวนอะไอ้ตรงนั้นอะแต่ว่าไม่เดินไปดีกว่าหนึ่งตรงนู้นครับ คือบอกเลยว่าร้อนมาก คือ ร้อนกว่าที่เคยร้อนมาอีก ผมอยากจะบอกว่าเดือนเมษาตั้งแต่เดือนไหนเนี่ย ไม่เคยร้อนเลย มาร้อนตั้งแต่เดือนนี้ ตั้งที่ผ่านมาเดือนเมษาจะเป็นช่วงที่นักเรียนเขาปิดเทอมกันหมดแล้วใช่ไหมครับ ก็ มันก็ไม่ได้ร้อนอะไรเท่าไหร่ แต่ว่ามันเพิ่งมาร้อนตอนนี้ร้อนมากครับ แบบ ร้อนจริงๆอ่ะเหมือนกับอยู่ในเตาอบนะครับ ผมไม่ได้มาหลายอาทิตย์แล้ว รู้สึกว่า ต้นขนุนเนี่ยไอ้ใบแบบมีอะไรสักอย่างเนี่ย มันเริ่ม อันนี้ขึ้นแล้วครับ เห็นไหมฮะ มันเริ่มเป็นผล สูงขึ้น อันนี้ก็หน่วยเลยครับ เริ่มเป็นผล กินมันกินถามว่ามันกินอร่อยไหมมันก็อร่อย ไม่รู้จะถ่ายอะไร สัตว์กูเหยียบมะม่วงเน่า โอ้รู้สึกว่าอยู่ตรงนี้เย็นเย็นมาก คือผมไม่อยากออกไปทำคลิปแบบกลางไหนละคือแบบร้อนมาก ร้อนจริงๆครับ ก็อยากอยู่ตรงนี้ทำคลิปอยู่ตรงนี้แล้วกัน นะครับ ก็ คลิปนี้ไม่มีอะไรหรอกก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรนี่ครับร่องรอยในการขูดยาง เห็นไหมฮะ เวลาการขูดเขาจะใช้มีดนะครับกรีดเป็นทีละเส้น ถามว่าเอาไปทำอะไร ผลประโยชน์ของมันก็คือ เอาไปทำเป็นปุ๋ยนะครับ ปุ๋ย เดี๋ยวผมให้ดูว่าปุ๋ยไหน คือประโยชน์ของไอ้ยางพารามีหลายอย่าง เดี๋ยวผมจะบอกว่าเป็นปุ๋ยไหน นี่เลยครับทำเป็นปุ๋ยนี่ ปุ๋ยเคมีดีท็อกนะครับ เป็นปุ๋ยตาดีท็อก ก็ไปซื้อมานี่ครับเมล็ด นี่เมล็ดก็อยู่ในนั้นแหละ เดี๋ยวซูมให้ดู นี่จะเป็นลักษณะแบบนี้ คือลักษณะของมัน มีหลายอย่างนะครับ ไม่ว่าจะไปผลิตเป็นยางรถ หรือทำเป็นปุ๋ยอะไรก็ได้ครับรองเท้าอะไรได้หมด แต่ว่าเสื้อผ้านี้ไม่ได้ครับ แต่เสื้อผ้าผมไม่รู้มันทำมาจากอะไร แต่ว่าผมดูที่แน่ๆคือรองเท้าทำมาจากยางพารา แล้วก็พลาสติกก็ใช่นะครับพลาสติกที่แบบเป็นยางยืด แล้วก็ยางล้อรถก็ทำได้นะครับ นี่ก็ผลิตมาจาก นี่ ต้นนี้เลย นะครับ โอ้ขี้เหล็กนี่สวยมาก ลักษณะใบมันเป็นสีเข้มนะครับ ลักษณะใบมัน เดี๋ยวผมจะพาไปตะลุย หลังสวนเลยดีกว่า นี่ก็เป็นต้นมะกรูดครับ นี่ มันเป็นผลเล็กๆอยู่เลยนะครับ อ้าว เดี๋ยวผมพาเข้าหลังสวนครับ โอ้มีต้นกล้วยด้วยครับ มีต้นกล้วยด้วย แต่ว่าลักษณะต้นกล้วยนี้มันยังไม่มีผลเลยครับ นี่ครับแต่ว่าลักษณะใบมันนี่จะสวยมาก แต่ว่าตรงนี้มันตายไปแล้ว ครับตรงนี้มันตายไปแล้ว เดี๋ยว ตรงนี้รกมาก เสียวงูมากเลยตรงนี้ เพราะว่าอยู่นี่งูเยอะมาก นี่เป็นต้นกอไผ่ครับ ตรงนี้โอ้มีดอกไม้ด้วยทุกคน เห็นไหมฮะ ดอกไม้ ทำกินได้ครับเอาไปต้ม เดี๋ยวไปดูต่อครับ ไม่มี ขี้เหล็กแถวด้านหลังนี่จะขี้เหล็กเต็มเลยครับ แถวด้านหลัง นั่นก็เป็นคนที่ลุงผมต้มขี้เหล็ก มีต้นกล้วยครับมันแต่ว่ามันยังไม่เกิดผลเลย ไปต่อครับไปต่อผมว่าผมจะไปหน้าสวนดีกว่าเพราะว่า รู้สึกตรงนี้ร้อนมากกอง ไปทาง ลุงท้าครับสวัสดีครับ
ถ่ายอะไร
ถ่ายคลิปครับ
ถ่ายอะไร
เดี๋ยวพาไปหน้าสวนครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมหน้าสวน ต้นขี้เหล็ก ต้นมันสวยมากทุกคนดูดิ จะมีลักษณะใบ อันนี้จะเป็นใบแก่ครับอันนี้ใบอ่อน แต่ผมคิดว่าใบอ่อนก็สวยเหมือนกันครับ แต่ถ้าโดยรวมแล้วสวยทั้งหมดครับถ้าดูแบบสายตารวม ก็มันยังไม่เป็นผลครับไปตรงนี้ แต่ว่าที่ผมถ่ายอยู่ตรงนู้นเมื่อกี้มันเป็นผลเลย แต่ว่าถ้า ต้นยางไอ้ตรงนี้ออกมาเป็นผลแล้วคือลักษณะมันจะออกมาตรงนี้คืออันนี้คือติดตาเรียบร้อยแล้ว คือถ้ามันเป็นผลปุ๊บเป็นใบเราจะพร้อมส่งครับ ก็ขุดมาในนั้นแหละนะครับก็มีลุงเขาขุด เดี๋ยวพาไปดูหน้าสวนครับ ไม่ได้มาหลายวันแล้วก็ ไม่ได้มาช่วยเลย ก็อยู่แต่บ้านนะครับ เราตอนนี้เราก็อยู่หน้าถนนแล้ว รู้สึกว่าเย็นมาก แต่ผมต้องระมัดระวังหน่อยนะครับ เพราะว่า รถ10 ล้อเยอะมากนะครับ เยอะมากแถวสวนรถ10 ล้อเยอะมาก วิ่งสัญจรไปมาเต็มหมดเลย ด้านนั้นก็เป็นป่าครับ ต้นขี้เหล็กเรียงเป็นตับเป็นตับเลย ไม่รู้ว่าจะถ่ายอะไรให้ดูมันก็มีแต่ต้นขี้เหล็กเนี่ย ดูครับเรียงเป็นตับเป็นตับเลยนะครับต้นขี้เหล็กเยอะมาก อันนี้ลักษณะมันจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะแต่ว่าใบมันแก่มากทุกคนเนี่ยใบมันแก่มาก โอ้ยผมเจอใบสวยครับ ดูดิใบขี้เหล็กสวยมาก เห็นไหมฮะ ต้นลักษณะมันจะอ่อนแล้วก็สวยมากนะครับลักษณะของมันจะไม่ตึงเกินไปนะครับแต่ว่า นี่ ถ้าอย่างนี้เขาเรียกว่าตึงครับคือใบมันแก่ด้วยครับอันนี้ก็สวย แต่ในสวนมันสวยกว่านี้ครับ ร้อนมาก ร้อนมากร้อนมาก โอ้ ร้อนมากเฮ้ยต้นเฮ้ยมะม่วงครับมะม่วง แต่ว่าเล็กแต่ว่า ผลมันยังน้อยอยู่ครับ น่าจะเป็นมะม่วงโบครับไม่ก็มะม่วงเบา หล่นเต็มเลยครับ ถ้าหล่นถึงพื้นแล้วเนี่ยมันจะเน่านะครับมะม่วงมันจะเน่าทันที ดูนี่ครับ ดูเหมือนว่าผมจะเดินไม่ทั่วแต่ว่าเอาไว้คลิปหน้าแล้วกันครับคือมันร้อนมาก มีรังมดแดงวะ ดูครับผมเจอเขตมด บอกเลยว่ามดอุ้ยผมเหยียบรังมันครับ ผมอยากจะบอกว่าไอ้มดพวกนี้นะครับเป็นมด ลักษณะจะเหมือนมดคันไฟนะครับแต่ว่าเวลาการกัดของมันเนี่ย พิษมันจะไม่อ่อนครับดูครับผมเจอตัวพญามดครับเป็นหัวหน้าของมดเลยก็ว่าได้ครับแต่พิษของมันจะไม่ร้ายแรง ไม่ถึงชีวิตก็กัดก็จะรู้สึกอาการคันหน่อยครับ ถ้าเปรียบเทียบกับมดคันไฟเนี่ยมดคันไฟน่าจะอันนี้กว่า นี่ก็เป็นเขตชุมชนของมันนี่ครับพญามดครับ เป็นหัวหน้าของมดเลยก็ว่าได้ครับ เป็นถ้าเปรียบเทียบว่าจะเป็นแบบพวกแบบ คุ้มครองพื้นที่หรือว่า ปกครองเขตตัวเองนะครับไม่ให้เกิดภัยอันตรายแต่ว่าผมไปเหยียบของมันจน แตกกระจายเลยครับผมก็ไม่ได้ดูครับก็ขอโทษ รังมดแดงก็มีครับเต็ม น่าจะอยู่ด้านบนเนี่ย ครับ โอเคครับจบคลิปกันแค่นี้เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับก็ อย่าลืมฝากกดไลค์ผมด้วยอู้ผมเจออีกแล้วครับผมเจออีกแล้ว โอ้กัดคันเหมือนกันครับลักษณะของมัน นะครับรังมันทำออกมาแบบ สวยมากเลยครับแต่ผมชอบแบบพวกธรรมชาติแบบพวกนี้มากกว่าครับ ถ่ายสัตว์ โอเคครับขออนุญาตจบคลิปกันแค่นี้ไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับก็ขอคนละ1ไลค์ก็กดติดตามมิตรผมด้วยนะครับสวัสดีครับ